รู้สึกว่า ฝนจะตกแล้วครับข้างหลัง เหมือนกันเป๊ะเลย นี่ครับของจริงนะครับนี่
ค่ะ
ต้องออกไปอีกแล้วครับ
นะออกไปอีกแล้วไปเข้าแยกไฟแดงขึ้นไปเขาค้อมีกังหันลมมีทุ่งทานไอ้ดอกไม้อะไรนะ
อ๋อ
ค่ะ
นี่ครับโอ้โหลมเย็นสบายครับ
ไอ้ทำไว้ที่ว่าช่วงบ่ายเนี่ยลูกค้าเข้าพอดีบ่ายสองเนี่ยเริ่มแล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้ว
ปกติเขาเป็นคนบ่ชอบถ่ายรูปอยู่แล้ว
สวัสดีครับ
บอกว่าอยากถ่ายรูปสวยๆ
วันนี้เราก็
ก็เพราะผม
ทำการเดินทางไป
นี่แหละสวยนะ
ที่ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
อุ้ยชุดสวยๆมาทำบุญด้วย
ไปเที่ยว วัด
ถึงแล้วนะครับผม
ถึงแล้ว
เดี๋ยวขอเข้าไป ก่อนนะ
มีพระด้วย
ไปดูรีสอร์ทก่อนนะครับ
มีชุดสวยๆไป ทำบุญด้วย
สวยงามครับสวยงาม
เป๊ะ
เมื่อเช้านี้ถ้าไม่มีลมนะจะมีหมอก
วันนี้
เดี๋ยวอันนี้คือทำความสะอาด
ดูห้องครับ
อันนี้ทำความสะอาดแล้ว
เอาแบบไหนละเอาเข้าไปดู
ไปดูวิวก่อนก็ได้
เดี๋ยวดูวิว กันนะครับ
เปิดข้างหลังดู มีระเบียงนั่งเย็นนั่ง
อันนี้
ตามหลวงข้างนอก
จะเป็น ห้องพัก ติดกับ ทางขึ้น ของวัดนะครับ
ความสะอาดเสร็จแล้ว
อันนี้วิวครับวิว ห้องนี้ป่ะ
เอาห้องไหนล่ะก็ห้องนี้
ห้องนี้ได้เนี่ย
ไหน
ห้องนี้ปะ
เหมือนกันไหม
ไอ้สองห้องก็ต้องรอทำความสะอาดก่อน
สู
อันนี้เพิ่นยังไม่ทำความสะอาดห้องนี้เสร็จแล้วไหม
เออ ก็จอดรถห้องก็ไปวัดก่อนเดินก่อน
ไป
อ๋อโอเคเหมือนกัน
ได้ก็เอาอันนี้ก็ได้นี่
อืม
อันนี้ก็ได้ครับ
ก็แค่อันนี้มันก็จะได้ไม่รีบไง เพราะว่าอันนี้เพิ่นไม่มีแอร์มันจะเป็น
เอาห้องไหนคะ
โซลาร์เซลล์
ห้องไหนลูก
หรือว่าห้องไหน
ไม่รู้
เอา
ไม่รู้
<laughs>
ไม่รู้
อ้าวหนู
ห้องนี้เลยครับ
แล้วแต่คุณพ่อเนาะ
ครับ
แต่ว่าไม่ร้อนใช่ไหมคะ
ไม่ร้อนฮะ
อ๋อ
โอเคครับ
เย็นพอตกเย็นบ่ายๆเนี่ยเรามานั่ง ระเบียงนี้ได้เลยลม
อ๋อแดดมันจะไปฝั่งนู้นเนาะ
เนอะฝั่งนั้นตะวันตกนี่ตะวันออก
ครับ
อ๋อ
โอเค
ก็บอกว่า ไอ้ทำไว้ที่ว่าช่วงบ่ายเนี่ยลูกค้าเข้าพอดีบ่ายสองเนี่ยเริ่มแล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้วนอกจากตรงนี้เที่ยวที่ไหนได้อีกครับ
ก็บนเขาค้อ
เขาค้อ
เราขึ้นไปโน่นไอ้
อ๋อ
ฟาร์มแกะค่ะ
ต้องออกไปอีกแล้วครับ
ออกไปอีกแล้วไปเข้าแยกไฟแดงขึ้นไปเขาค้อมีกังหันลมมีทุ่งทานไอ้ดอกไม้อะไรนะ
อ๋อ
ค่ะอ๋อ
ครับประมาณกี่โลครับ
จากนี่ไปประมาณกี่โลนะกังหันลม10 กิโล20 กิโล
โอ้ 20 กิโลโอเคครับ
อ่าโอเค งั้นจองห้องไหนเลยก็ได้ค่ะเอาห้องนี้ละค่ะ
ห้องนี้นะครับ ได้ห้องแล้วนะครับ จอดรถเลยป่ะ
ประตู
ถึงแล้วที่พักของเรา
นี่
นี่
ห้องหนึ่งก็หนึ่ง
จะมีห้องน้ำนะครับ แล้วก็ที่นอน
ที่นอนมีสองเตียงนะคะ
ก็จะประมาณนี้ครับ ด้านหลัง เปิดออกมาก็จะเป็นวิวครับ นี่ครับโอ้โหลมเย็นสบายครับ วิว ภูเขาล้อมรอบนะครับ ทางนู้นก็จะเป็นถนน นะครับที่เราขึ้นมานะครับวิวสวยครับวิวสวย เห็นแวบๆครับ นี่ ของแท้ครับของแท้
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วนวดขาให้โอเค
ถึงแล้วครับ ย่างมาจากมองพักครับ เมื่อย
มินิมอลมาก
ตอนนี้
โอ้ไม่รู้ต้นมะละกอไหม สูงจัง
ถึงแล้วครับ ตอนนี้ก็บ้าน
มะละกอ
พักกินข้าว
ข้าว
ตรงนี้ครับ ร้านตรงนี้ก็เป็น ตรงข้างหน้าวัดนะครับ พระธาตุผาซ่อนแก้ว ด้านตรงฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นตรงจอดรถนะครับ เข้าไปจอดรถได้ แต่ตอนนี้นั่งพักกินข้าวก่อน อะไรครับ อาหารที่เราสั่ง ได้มาแล้ว
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ข้าวขาหมู กลิ่นหอมมากเลย
เดี๋ยวของหนูก็มา
แล้วก็
โอ้เป็นข้าวรูปหัวใจ
นี่
เฮ้ยของ
ดีไซน์สวยมาก
กลับบ้านไปหนูจะได้เล่นสีเลยนะ สี เขาจะมาส่งพรุ่งนี้เดี๋ยวแม่จะโอนตังค์ไปให้
มาครับ อันดับแรก วิวสวยๆครับ ข้าวท่ามกลางวิว
จะมาพรุ่งนี้วันที่27
อันดับแรกเราก็
แม่กระเป๋าจะมาวันไหน
ชิมขนมจีนนะครับ
ใช่
อร่อย แต่ว่าผัดซีอิ๊วทำยาก
ใช่มันต้องทำผัดไง อันนี้มีแล้ว
ขนมจีนกะทิป่ะเนี่ย
ใช่
กินหน่อย
รสชาติกลางๆนะครับ
เดี๋ยวอันนี้ข้าว
มักเปรี้ยวมักหวานกับปรุงได้นะครับ
ให้อลินชิมข้าว
อืม
มันเป็นอะไร
ร้านนี้ perfect มาก
ครับ
อร่อยไหม
ข้าวขาหมู
อร่อยไหม
อืม
อันเอานุ่มๆนะ เอานุ่มๆหรือเอาเนื้อ เอาไข่ด้วย
อืม
อ่ะหนูกินร้อนแม่จะกินขนมจีน
เนื้อนุ่ม
นี่แม่เอาพริกออกลองนะ
เอาพริกมาพี่
อืม อร่อยบอก
อร่อย
น้ำจิ้มเปรี้ยวหวาน
มันคือน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม ร้อน ร้อนลูก
อร่อยไหมลูก
อารินอร่อยไหม
กินของแม่
อืม ไหนอ้ำให้ อ้ำให้ท่านผู้ชมดูดิ อืม
ทำโตโต
เนื้อเด้งๆเลย
โอเคครับ เบิร์ดแล้วครับ ดูอาหารครับ เบิร์ดทุกอย่าง เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระกันต่อครับ
สีม่วงไม่สวยเลยเอาเมงเต่าทองนะอาริน
ไม่แต่ว่าแม่สวย
เอาหนูจะเอาไหน
นี่เต่าทอง
จะเอาอะไร
สีชมพูก็ได้เนี่ยสีชมพู
เอาสีชมพูอ่อนก็ได้
ไม่ชอบเหมือนแม่เลยเอาสี
เออนี่อันนี้สีชมพูนี่
เอาสีนี้
นี่นี่
เออ สวย
เอาเหมือนกัน
ชอบไหม
แยกใจให้หน่อย
รวมอันนี้ด้วย ใส่เลยเหรอ
ได้เลยเออ นี่เลย <laughs> เด็กดอยเด็กดอย
สแกนจ่ายให้หน่อย
หลังจาก กินเขาเรียบร้อยครับ ก็จะมาไหว้พระครับ นี่ ถึงแล้วครับถึงแล้ว คนหลายมากครับ
ภาษาลาว
ใช่เหรอ
ใช่
ภ
ภาษาอินเดีย
คนเยอะมาก
ภาษาเวียดนาม
ใช่เหรอ เออ
รถเยอะครับรถเยอะ
ปวดขาขึ้นมาอีกแล้วแม่
ตอนนี้ไม่ปวด ตอนนี้เราเดินลง
แต่ขากลับนี่แหละ
ขากลับนี่ทำไง
ขากลับคือปวดขาเวอร์
รอแม่ตาน้อย เปลี่ยนชุดนะครับเข้ากับ ขึ้นไปก่อน เนี่ยครับเดินตามทางไป มากับเด็กดอย นี่ <laughs> มากับเด็กดอยครับวันนี้ นี่นะครับ
มีทั้ง
ครั้งแรกครับ
โอ้โล่งมาก
ที่เคยมา
จากวัดไปก็10 กิโลนะประมาณ13 โลนะครับ บ้านเข็กน้อยบ้านมงนะครับประเพณีของเขานะคืนนี้วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับคืนสุดท้ายของงานประจำปี
แดดก็ บ่ร้อนปานใดครับ วิวครับ
ประเพณี
เหมือนในรูปนะครับเหมือนกันเป๊ะเลย
ขอโมทนา
นี่ครับของจริงนะครับนี่
ชดาวงศ์ สาธุ
เข้ากับจิ ขึ้นไปข้างบนนะครับ
สุขโมทนานางเจริญเทียนทรทำบุญทอดกฐินสามัคคีเป็นจำนวนเงิน100 บาทเจ้าค่ะโมทนานางพัชรีสิริรักษ์
ตอนนี้เราก็จะทำบุญ
ธรรมศิลารักษ์นายพัชพลเลิก
ใส่ระฆังนะครับเนี่ยครับ
เล็กคำนะ
ทำบุญนะครับห้อยระฆัง
และก็นสพนิป
ชีวิตจะได้ตังค์เปี้ยงๆนะครับ
นิตา เล็กคำนะทำบุญที่ดินถวายวัด100 บาทเจ้าค่ะ สาธุบุญบันดาลประทานพรให้ท่านประสบตรง จิตติ จันดำนาย ณัฐวงศ์จันดำคุณนายไพโรจน์ จันดำนะตระกูลจันดำทั้งหมดเลยนะทำบุญที่ดินถวายวัด หนึ่งตกความเจริญสาธุเจ้าค่ะ
นี่ครับ
ที่ดินคนละไร่เลยนะ
มาแล้วครับ
ครอบครัวละ 1 ไร่นะท่านมีจิตศรัทธาร่วมบุญบริจาคทำบุญร่วมกันนะ
มา ตรงนี้ครับ เอาสูงๆครับชีวิตจะได้
สุขโมทนานายนพดลวังสุขนส
ดังเปี้ยงๆครับ เฮ้ยหนูนี่ครับ
กาญจนาธัญ
เอา
วัยเด็กหญิงทิ
สูงๆนะชีวิตจะได้รุ่งเรืองเปี้ยงๆปังๆ
นัทอะไรนะ นัทธิดา
สาธุ
นามสกุลนะ
แม่ต้อง
วันศุกร์นะ และก็เด็กชายณัฐพัฒน์
นี่
วันศุกร์ทำบุญที่ดิน
โอเค
ที่เขียนที่จริงนะ
ถวายวัด โฆษกจะไม่รับนะ สุขตินางเอาสตังใส่ตู้ให้ทองนะครับ
เราก็จะทำการ ขึ้นไปแล้วนะครับ
สุขโมทนานางสาวอรพันธ์ทองเม่นทำบุญที่ดินถวายวัด 100 ตารางวา
ด้านบน พระธาตุนะครับ ผาซ่อนแก้ว บรรยากาศด้านล่างนะครับ คนก็ หลาย
เป็นจำนวนเงิน100 บาท
คนเยอะแยะมากมายนะครับด้านล่าง
เจ้าค่ะ
นี่ก็จะเป็น ด้านบน นะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เก็บพระธาตุนะครับ
โอ้
นี่นะครับ
นี่ครับ
แมนเบิร์ดเลยนะครับข้างในตู้นี่ แล้วก็มันจะมี ไม้แกะสลักพร้อมนะครับ สวยงามมากครับ นี่ครับ ไม้แกะสลัก สวยครับ เหมือนมากครับมีมิติ ที่สวย
สวยงามมากครับ ไม้แกะสลัก เยอะแยะมากมาย
มันเกลือหิมาลายัน
พระธาตุ
ใช่
ตอนเช้าน่าจะเย็น
เราไปต่ออีกหนึ่งชั้นครับ
ที่นี่ คุ้มมาก คุ้มสมราคาเลยมานอนพักแถมได้ดูวิวด้วย แล้วก็ได้กินหมูกระทะด้วย ยาง
สวยงามมากครับ
คนละอันเลย ศรัทธาลูกทำตามศรัทธาพ่อหยิบไปลูกมาลูกมานะ
มาทางนี้มาทางนี้
เอามาแล้วแต่จะทำบุญใส่บาตรจ้าแต่ทุกคนถูกนะเอาเดินสามรอบ
เดินไปฝั่งไหน เราก็จะเดินครับ โอ้ เห็นไหมลูก
ไม่ทำไมมันโดน
สามรอบ
ดูข้างในสวยมาก สองรอบ
ผูกข้อมือให้กันก่อนกลับนะลูกนะเพื่อเสริมบารมีใครที่มาใหม่นี่มานี่ใครที่มาใหม่ยังไม่ได้ใส่มงคล ได้จ้ะแล้วคุณยายล่ะคุณยายมีไหม มีก่อนนั่งปุ๊บเอาใส่มงคลผูกข้อมือให้กันก่อนแล้วก็อธิษฐานนะอธิษฐานดีๆเข้าไปนั่งใกล้ๆอีกเข้าไปอีกไม่นั่งหลังนะเข้าไปอีกเข้าไปอีกเลยหนูเข้าไปเอาใส่มงคลผูกข้อมือให้กันนะคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่จะได้ผูกให้กันเกศาธาตุพระพุทธเจ้านะที่อยู่ประเทศพม่าเพิ่งจะนำมาจะประดิษฐานบนเจดีย์ชเวดากองเร็วๆนี้ก่อนสิ้นปีเพราะฉะนั้นเราจะได้เข้าไปกราบใกล้ๆแล้วไปถ่ายรูปใกล้ๆด้วยนะคุณแม่คุณพ่อเสื้อฟ้าน่ะเถิบเข้าไปอีกนิดก็ได้เนาะเถิบเข้ามาเพราะเราแกะเรากันเอาไว้อยู่แล้วเนาะเอาเข้าไปเถิบเข้าไปลูกใครถ่ายรูปเสร็จแล้วลูกเอามาคนต่อไปก็จะได้ไปถ่ายรูปต่อเอาละนะแล้วก็ใส่มงคลคุณแม่มาทางนี้มา แล้วเอา ดูยิ้มด้วยนะลูกนะเอาลูกสาวคนนี้ดีกว่าเบาหน่อยแล้วก็ลูกสาวที่ลูก ถือด้วยเดี๋ยวอย่าให้หล่นหายนะลูกนะให้คุณยายหรือคุณแม่นะคุณก็ไปนั่งถูกนะเอาละ เอาจากสาธุ หนูเสื้อดำลูกชายลูกสาวเสื้อขาวตรงนี้ที่เนี่ยลูกมาทางนี้ลูกมาแล้วมานะมาแล้วนะส่วนพ่อหลายทางแล้วก็เดินไปนะนี่
เรียบร้อยครับชั้นสุดท้าย
หยิบทุกคนนะ
ไปกันต่อครับ
หนูลูกชายเขาเสื้อสีชมพูหลุดนะลูกนะเราจะได้เผื่อแผ่ตรงนี้ให้ดูด้วยนะทุกคนจะได้แบบนี้นะ
คนหลายมากครับ แดดแสบตาครับ ตอนนี้ อันนี้ก็คือ มองจากมุมข้างบนนะครับ เนี่ยครับ มุมบนสุดนะครับของพระธาตุ ล้อมรอบด้วยภูเขา นะครับ นี่ครับ สวยงาม บรรยากาศวิวข้างล่างครับ วิวด้านล่างครับ มีสนามเด็ก เล่น
น้องอยู่นี่เรียกน้องเล่นก่อน โอเค
โอเคครับผม จบไปแล้วครับทริป วัดผาซ่อนแก้ว เมื่อยฮอนแดด ฮอนแดดบอลิน กลับแล้วนะครับ
โอ้ทำไมเราไม่มาถ่ายตรงนี้อ่ะ เราอยากได้เนี่ย
บ๊ายบาย
ใส่ชุดไทยแล้วก็มาทำบุญอยู่นี่แล้วก็ถ่ายรูป
กลับแล้วนะครับ กลับแล้วนะ บ๊ายบาย
โอ้กระเป๋าใส่ได้เนี่ย
โอเคครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวกลับที่พักก่อนครับ รู้สึกว่า ฝนจะตกแล้วครับข้างหลัง ฟ้าเริ่มครึ้มมาแล้ว ก็จะกลับที่พักนะครับ ตอนบ่ายก็จะพาเด็กน้อยไปเล่น เที่ยวเบิงแกะเบิงกระต่ายนะครับ บรรยากาศ ฟ้าเริ่มครึ้มมาแล้วครับ ยังไงครับสนุกไหม
สนุกครับ ได้ปีนเขาเทียมด้วย
เออเป็นเขาเทียม โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ